มาฟังเรื่องราวต่อไปนี้แล้วคุณจะเข้าใจ ว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่ผู้คนปฏิบัติกับคุณ หรือสิ่งที่พวกเขาพูดเกี่ยวกับคุณได้ แต่สิ่งที่คุณเปลี่ยนได้คือการเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้น ผู้หญิงในเรือ เช้าวันหนึ่ง หลังจากที่สามีของหญิงสาวเดินทางกลับมาจากการตกปลาตลอดทั้งคืน ด้วยความเหนื่อยล้า เขาจึงเดินเข้าไปในห้องเพื่องีบหลับในทันที เมื่อได้เห็นแบบนั้น หญิงสาวจึงตัดสินใจที่จะใช้เรือของสามีออกไปเปลี่ยนบรรยากาศในการอ่านหนังสือของเธอ เธอจึงรีบไปเตรียมหนังสือแล้วก็เดินไปที่เรือ จากนั้นจึงกดสตาร์ทตัวเครื่องแล้วก็ขับออกไป จนกระทั่งเธอไปพบสถานที่หนึ่งที่เหมาะกับการอ่านหนังสือมาก เธอจึงตัดสินใจจอดเรือ แล้วก็หยิบหนังสือเล่มโปรดของเธอขึ้นมาอ่านอย่างเพลิดเพลินใจ แต่ในระหว่างนั้นเอง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ขับเรือผ่านมาเห็นเธอเข้า เขาจึงจอดเรือและพูดกับเธอว่า สวัสดีครับ คุณผู้หญิง คุณมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อได้ฟังแบบนั้น เธอจึงตอบเขาไปว่า อ่านหนังสือค่ะ คุณก็น่าจะเห็น เธอตอบด้วยท่าทางที่ไม่รู้สึกเดือดร้อน หรือเป็นกังวลใดๆ เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวจึงพูดกับเธอต่อไปว่า คุณรู้ไหมว่าคุณมาจอดเรืออยู่ในสถานที่ที่มีปลาอยู่ชุกชุมมากที่สุด เขาพูดด้วยเสียงที่เข้มขรึม และทำท่าทางคล้ายจะไม่พอใจออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน เมื่อได้เห็นแบบนั้น หญิงสาวจึงตอบกลับไปในทันทีว่า โอ้ ฉันขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆ และฉันก็ไม่ได้มาตกปลานะคะ เพียงแค่มาอ่านหนังสือเท่านั้นเอง ใช่ แต่คุณมีอุปกรณ์สำหรับใช้ในการตกปลาอย่างครบครัน ซึ่งแน่นอนว่าคุณจะเริ่มทำมันเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะครับ คุณผู้หญิง แล้วคุณจะให้ผมเชื่อได้อย่างไรกัน คุณควรจะไปอยู่จุดไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเอง เจ้าหน้าที่ตอบ หญิงสาวจึงพูดขึ้นมาในทันทีว่า ถ้าคุณทำแบบนั้น ฉันจะขอฟ้องคุณในข้อหาข่มขืนฉันนะคะ หญิงสาวตอบด้วยท่าทางที่หวาดกลัว เจ้าหน้าที่จึงพูดแทรกขึ้นมาว่า แต่ผมไม่ได้มีเจตนาจะทำอะไรคุณเลยนะครับ เมื่อได้ฟังแบบนั้น หญิงสาวจึงตอบด้วยท่าทางและสีหน้าที่เป็นกังวลไปว่า ก็ใช่ค่ะ แต่คุณมีอุปกรณ์สำหรับใช้กระทำดังกล่าวอย่างครบครันเลยนะคะ และแน่นอนว่าคุณจะทำมันตอนไหนก็ได้ แบบนี้คุณจะให้ฉันเชื่อคุณได้อย่างไรกันล่ะ ทันทีที่หญิงสาวพูดจบ เจ้าหน้าที่จึงตอบเธอกลับมาด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลนว่า ถ้างั้นขอให้มีความสุขกับการอ่านนะครับคุณผู้หญิง เมื่อพูดจบเขาก็รีบขับเรือจากไปในทันที ดังคำที่กล่าวไว้ว่า เพราะการตัดสินใจของคุณสามารถพลิกผันชีวิตทั้งชีวิตของตัวคุณได้เสมอ แปลและเรียบเรียงโดย เรื่องเล่าจากดาวนี้